มาแล้วนะครับ 212 รถยามเช้านะครับ อัลสตอม 4154 ทางขบวนมานะครับ รถที่นั่งบ่อยสุดในชีวิตนะฮะสำหรับผม ผู้คนก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาไปทำงานกันเนาะ
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่การขอลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถบนจอดสิ่งของสัมภาระก่อสร้างนำลงเพื่อคุณเพิ่มถูกต้องแล้วค่ะ
ผู้คนก็จะเยอะนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่นิดหน่อยหรอกเยอะเลย ไปทำงานกันไป
ขบวนรถที่ออกจากชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่212ปลายทางสถานีกรุงเทพ
เที่ยวกันนะครับ กลับบ้านเกิดก็มีนะครับ
มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จะหาที่นั่งบนขบวนรถเพื่อเป็นที่เรียบร้อย
รถจะออกจากสถานีชุมแสงเวลา 6:13 น.นะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีเวลา 6:13 น.ค่ะ
ตะพานหินกรุงเทพนะครับ นั่งบ่อยที่สุดแล้วคันนี้ นั่งจากชุมแสงไปลงรังสิตนะครับ